เมื่อลมฝน บนฟ้ามาลิ้ว ต้นไม้พริ้วลูกกิ่งใบ เหมือนเจอเอ็นรากคลอนถอนไป แต่เหล่าไม้ยิ่งกลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝนหลั่ง เพื่อประทังชีวิตมิสาม น้ำทิพย์สาดเป็นสาย พรายพริ้วทิวงาม ทั่วเขตข้ามชื่นธารา สาดเป็นสายพรายพริ้วทิวทุ่ง แดดทอรุ่งอารามตา รุ่งเลื่อมลายพร่างพรายนภา ยามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำ
ภารกิจชีวิต
นักบินฝนหลวงนั้นเป็นภารกิจที่ค่อนข้างเสี่ยงมากนะครับ จริงๆแล้วนักบินโดยทั่วไปนั้น เวลาทำการบินก็จะต้องหลีกเลี่ยงก้อนเมฆ แต่นักบินฝนหลวงนั้นทำตรงกันข้ามครับ เขาต้องบินเข้าหาก้อนเมฆเพื่อให้เกิดฝน และต้องบินเป็นระยะเวลาเดือนละประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ และภารกิจชีวิตในช่วงนี้นั้น เป็นเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาของนักบินฝนหลวงครับ
ผมเข้ามาเป็นนักบินฝนหลวงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อย่างตัวผมเองเนี่ยผมยังไม่ค่อยเชื่อเลยซ้ำว่า ทำฝนหลวงได้จริงๆหรือเปล่าทำฝนฝนให้ตกได้จริงๆหรือเปล่า
ฝนหลวงเป็นโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในขณะที่ทรงเสด็จเยี่ยมประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้ทรงพบเห็นความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชน ที่ประสบกับปัญหาความผันแปรไม่แน่นอนของฝนธรรมชาติ อันเนื่องมาจากพื้นที่ป่าต้นน้ำลำธารถูกทำลายจนเกือบเตียนโล่งทำให้ทรัพยากรน้ำทั้งผิวดินและใต้ดินไม่พอเพียงแก่การเพาะปลูกและหล่อเลี้ยงประชากรทั้งประเทศ ความทุกข์ของราษฎรมิได้รอดพ้นสายพระเนตรพระกรรณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปได้ ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลจึงมีพระราชดำริให้ค้นคว้าวิจัย การจัดการกับทรัพยากรน้ำในบรรยากาศหรือฝนเทียมขึ้น เพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาของราษฎร ภารกิจของนักบินฝนหลวงจึงถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
นักบินเกษตรเนี่ย จำเป็นที่จะต้องใช้นักบินที่มีประสบการณ์ แล้วมีความรู้ความสามารถดังนั้นเราจึง ตั้งกฎเกณฑ์ว่า ผู้ที่จะเข้ามาสมัครเข้าเป็นนักบินของกระทรวงเกษตรจะต้องมีชั่วโมงบินรวมทั้งสิ้นไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ชั่วโมงบิน และก็เป็นผู้ที่ทำการบินเฉพาะแบบ หมายถึงว่าถ้าตัวเองเป็นนักบินคอปเตอร์ ก็ต้องบินมาเครื่องบินอย่างนี้ต่อเนื่องมาไม่ต่ำกว่าห้าปี หรือถ้าเป็นนักบิน fixed wing ก็ห้าปีแต่ต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ชั่วโมง
การปฏิบัติการฝนหลวงในแต่ละวันจะเริ่มต้นขึ้นประมาณหกโมงเช้า โดยเจ้าหน้าที่จะทำการศึกษาสภาพอากาศด้วยการปล่อยไพลอตบอลลูนเพื่อตรวจวัดความเร็วลมชั้นบนและความชื้นในระดับชั้นบรรยากาศ และจะทำการวิเคราะห์ด้วยคอมพิวเตอร์เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนก่อนตัดสินใจออกปฏิบัติการฝนหลวงประจำวัน เมื่อได้พื้นที่เป้าหมายและสภาพอากาศเอื้อต่อการทำฝนหลวง ภารกิจของนักบินฝนหลวงก็เริ่มต้นขึ้นในทันที โดยเฉลี่ยแล้วในหนึ่งเดือนเหล่านักบินฝนหลวงจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนท้องฟ้ากันกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว
ชีวิตนักบินเนี่ย มันไม่ว่าจะเป็นนักบินอยู่ อยู่ อยู่ในสถานภาพเครื่องนักบินของกองทัพหรือนักบินสายการบินก็ดีหรือนักบิน private ก็ดี ชีวิตนักบินเนี่ยเป็นชีวิตที่เราเท้าพ้นพื้นนะครับ มันเป็นเรื่องที่อันตรายทั้งนั้นถ้ากรณีที่เกิดสภาพเครื่องบินไม่ ไม่ ไม่สมบูรณ์อาจจะเกิดอันตรายหรือสภาพอากาศในขณะนั้นมีความรุนแรงมีฝนฟ้าคะนองมีหมอกลงจัดก็มีโอกาสที่เป็นอันตรายทั้งนั้น เราทำฝนเราต้องการให้ฝนตกเมื่อมีเมฆฝนก่อเกิดขึ้นที่เรียกว่าเมฆ ซี บี นะฮะหรือ Cumulonimbus เป็นเมฆถ้าประชาชนทั่วไปจะสังเกตว่าเป็นเมฆก้อนใหญ่สีดำสูงมากแล้วก็มียอดของมันเป็นรูปทั่ง เป็นรูปทั่งแล้วดำ แล้วดำนั่นแหละครับในนั้นเนี่ยจะเป็นอันตรายมากจะมี อากาศ ยกขึ้นยกลงภายในภายในตัว ตัวก้อนเมฆกลุ่มนั้น ที่เป็นอันตรายต่อการบินที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมอากาศยานไว้ได้เลยทุกคนพยายามจะหลบ หลบที่จะไม่เข้าไปแต่พวกเราต้องเข้าไปเราจะต้องเข้าไปโจมตีเพื่อให้เมฆก้อนนั้นลงมาเป็นฝน
บ่อยครั้งที่นักบินฝนหลวงต้องออกปฏิบัติภารกิจท่ามกลางสภาพอากาศที่แปรปรวนและไม่เอื้ออำนวยต่อการบิน อาการหลงสภาพการบินจึงเป็นเรื่องที่เขาไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะหมายถึงอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ นอกจากต้องอาศัยนักบินที่มีประสบการณ์และชั่วโมงบินสูงแล้ว สมรรถนะของเครื่องบินก็นับว่าเป็นอีกปัจจัยที่สำคัญในการทำฝนหลวงให้เกิดประสิทธิผลมากที่สุด
ลำนี้นะฮะเครื่องเกษตรหนึ่งเก้าสองหนึ่งนี่เป็นเครื่องแบบแกรนด์คาราแวนนะครับเราเพิ่งได้รับเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เอง ทีนี้เครื่องตัวนี้มันจะแตกต่างกับรุ่นก่อนๆอยู่ตรงที่ว่าหนึ่งสมรรถนะในเครื่องยนต์ของมันเนี่ยมันจะมากกว่ารุ่นเดิมลำตัวของมันจะกว้างขึ้นแล้วลำตัวก็ยาวออกไปอีกเครื่องก็สูงขึ้นยาวขึ้นกว้างขึ้นสิ่งที่เราได้มาจากเครื่องแกรนด์คาราแวนเราจะมีได้ weather radar ซึ่งเราเรียกร้องมา ตลอดเวลา ไอ้ตัวนี้จะสามารถช่วยให้นักบินตรวจจับเห็น บริเวณก้อนเมฆที่มันมีพายุ ฝนฟ้าคะนอง เราจะได้ไม่ต้องลุยเข้าไปโดยไม่รู้ตัวเพราะถ้าเรา มองไม่เห็นเราก็จะเข้าไปทำฝนไปเรื่อยเลาะไปเรื่อยเลาะไปเลาะมาดีไม่ดีเอาไปเจอไอ้ตัวหลักใหญ่มันที่มันตกหนาแน่นอยู่ข้างในเราจะเป็นอันตรายเนื่องจากว่าเราทำงานที่ระยะสูงต่ำๆข้างล่างเราเนี่ยอาจจะเป็นเขาสูงๆเราห่างจากเขาสูงไม่เกินสองร้อย สาม สองพัน สามพันฟิตเกิดมัน ดาวดาวเพราะอากาศคืออากาศกดลงเนี่ย ยุบมาทั้งตัวนี่ control ไม่ได้อาจจะชนยอดเขาได้
เครื่องวิทยุตรวจเรดาร์หรือ Water Radar คือเทคโนโลยีการบินใหม่ล่าสุดที่สามารถบอกสภาพภูมิอากาศความหนาแน่นของกลุ่มเมฆกับนักบินโดยมีรัศมีทำการได้ไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตรซึ่งจะทำงานควบคู่กับเครื่อง จี พี เอส ที่จะคอยรายงานเส้นทางและพื้นที่เป้าหมายให้กับนักบิน นอกจากจะช่วยลดอาการหลงสภาพการบินของนักบินได้แล้วสมรรถนะของเครื่องบินเกษตร หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ยังส่งผลให้การโปรยสารฝนหลวงกระทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำมากยิ่งขึ้น
ท่านตรัส ในตอนที่จะเสด็จกลับ ในช่วงที่ปา พานักเรียนของ โรงเรียนไกลกังวลไปชมการสาธิตการสร้างเมฆ ท่านจะเสด็จกลับท่านมาหยุดอยู่ตรงหน้าผมและกับคณะแถวที่รอส่งเสด็จ ท่านตรัสว่า ขอบใจทุกคน ที่ตั้งใจสาธิตให้ชม ในวันนี้ ท่านทรงตรัสว่าข้างบนน่ะ มีน้ำมากมายมหาศาลจะมากกว่ามหาสมุทรที่อยู่ข้างล่างด้วยซ้ำแต่เราทำยังไงถึงจะเอาน้ำที่อยู่บนฟ้าเนี่ยลงกลั่นลงมาเป็นเม็ดตกลงมาข้างล่างได้ ทรง ตรัสทุกครั้งที่มี ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นปลัดกระทรวงเกษตรรัฐมนตรีหรือ นักวิชาการต่างๆที่ได้เข้าเฝ้า ท่านจะตรัสว่าฝนหลวงสามารถทำได้ในทุกๆฤดู
ภารกิจของพวกเราคือเร่งธรรมชาติให้เกิดฝนตกในพื้นที่ที่ต้องการ เช่น ไร่นาหรือในอ่างเก็บน้ำ
ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยพสกนิกรและพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงประดิษฐ์ภาพตำราประมวลขั้นตอนการทำฝนหลวงโดยใช้คอมพิวเตอร์ของพระองค์เองซึ่งรวมถึงกรรมวิธีการโจมตีแบบซูเปอร์แซนด์วิช ที่ทรงคิดค้นขึ้นมาใหม่ทำให้ปัจจุบันฝนหลวงสามารถกระทำได้ตลอดทั้งปี
จนมีขนาดโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และแคลเซียมคลอไรด์ขณะที่เมฆลอยเข้าถึงพื้นที่เป้าหมายจำนวนเม็ดน้ำขนาดใหญ่ในก้อนเมฆยังคงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
และในขั้นตอนสุดท้ายนี้เองที่พ่อหลวงของเราทรงคิดค้นเทคนิคการโจมตีรูปแบบใหม่ที่ทรงโปรดเกล้าให้เรียกว่าซูเปอร์แซนด์วิชซึ่งเป็นเทคนิคที่ทรงคิดค้นโดยที่ยังไม่มีชาติใดในโลกเคยทำมาก่อน
ภารกิจของพวกเรามีความเหนื่อยยากและเสี่ยงภัยมากแค่ไหนกว่าที่จะทำให้ฝนตกตรงพื้นที่เป้าหมายได้แต่เมื่อภารกิจสำเร็จแล้วพวกเราและนักทำฝนก็ภาคภูมิใจและรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งฝนหลวงของปวงชนชาวไทยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีมีฝนครับ
ที่เราเป็นนักบินทหารเนี่ยเราได้ปฏิบัติ งานรับใช้ประเทศชาติในการทำการรบปราบปรามผคช่วยเหลือประชาราษฎร์มาก็มากมายการที่เราลาออกจากกองทัพ แล้วเราก็มาอยู่กระทรวงเกษตรแทนที่เราจะรบกับผู้ก่อการร้ายเราจะรบเพื่อป้องกันกับศัตรูจากนอกประเทศอย่างที่เราเคยเป็นทหารมาในปัจจุบันนี้เราก็ต้องมารบกับความทุกข์ยาก ความลำบากของประชาชน เราก็ภูมิใจนะครับภูมิใจอย่างยิ่งเลยที่เราได้มาเป็นนักบิน ฝนหลวง ได้มาเป็นนักบินกระทรวงเกษตรทุกครั้งที่เราขึ้นปฏิบัติงาน ตั้งแต่ขั้นต้นเลยตั้งแต่เช้า ไม่มีกำหนดเวลาที่แน่นอนบางวันอาจจะเช้ามากๆแล้วก็กว่าจะเสร็จแต่บาง ในบางครั้งก็มืดค่ำแต่ว่าฝนตกลงมา ประชาชนได้รับน้ำ มีความเพียงพอ มีน้ำอยู่ในเขื่อนที่จะไม่ไม่ไม่เป็นภาระที่จะต้องเกิด ความแห้งแล้งในปีต่อไปสำหรับพวกเขาเราก็เกิดความภาคภูมิใจที่สุด
อย่างไรก็ดี การทำฝนหลวงไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกวันทุกพื้นที่ทุกโอกาสที่ต้องการ แต่ความสำเร็จของการทำฝนจะขึ้นอยู่กับลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และความเหมาะสมของปัจจัยผันแปรทางอากาศในแต่ละวัน แต่ข้อจำกัดดังกล่าวก็ไม่สามารถหยุดการเพิ่มประสิทธิภาพและพัฒนาการทำฝนหลวงได้
โดยพระปรีชาสามารถขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงห่วงใย พระสกนิกร ที่มีปัญหาเกี่ยวกับภัยแล้งพวกเราขอให้คำมั่น ต่อประชาชนทุกท่านว่า เรา จะปฏิบัติหน้าที่ในการปฏิบัติการฝนหลวง ให้ดีที่สุดโดยไม่หวั่นต่อ ภัยทั้งหลายที่จะเกิดขึ้น เราจะเอาก้อนเมฆทุกก้อนที่ผ่านประเทศไทยให้ตกลงมาเป็นฝนให้ได้ จนสุดความสามารถครับ
คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าการทำฝนหลวงเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่ผู้สนองพระราชดำริต้องอาศัยประสบการณ์และความสามารถที่ทุ่มเทของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคน เพื่อฝนหลวงสู่ประชาจากบิดาของแผ่นดิน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงความทุกข์ยากของราษฎรชาวไทยทุกคนนะครับ จึงได้มีพระราชดำริโครงการฝนหลวงขึ้นเพื่อแก้ปัญหา ในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีการทำฝนหลวงนั้นได้ถูกถ่ายทอดไปสู่ประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะภูมิภาคอาเซียน ซึ่งนับว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวไทยทุกคนครับ
เมื่ มื่อลมฝน บนฟ้ามาลิ้ว ต้นไม้พริ้วลูกกิ่งใบ เหมือนเจอเอ็นรากคลอนถอนไป แต่เหล่าไม้ยิ่งกลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝนหลั่ง เพื่อประทังชีวิตมิสาบ น้ำทิพย์สาดเป็นสาย พรายปริ้วทิวงาม ทั่วเขตข้ามชื่นธารา สาดเป็นสายพรายพริ้วทิวทุ่ง แดดทอรุ่งอารามตา รุ่งเลื่อมลายพร่างพรายนภา ยามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำ เพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่ง ลงมา จากฟ้า แดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นยืนยง สาดเป็นสายพรายปริ้วทิวทุ่ง แดดทอรุ่งอารามตา รุ่งเลื่อมลายพร่างพรายนภา ยามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำ เพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่ง ลงมา จากฟ้า แดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นยืนยง